เฉียวเจาคิดได้แต่แรกแล้วว่าบุรุษเฉกเช่นฉือชันนี้ปกติต้องมีหญิงสาวแอบทอดสะพานให้เขาเป็นจำนวนไม่น้อย ถ้านางเรียกเขาไว้โดยไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดี อาจถูกมองเป็นสตรีที่ไม่บริสุทธิ์ใจก็เป็นไปได้ เออ เรียก เรียกท่านอาแล้วกัน น่าจะทำให้เขาวางใจได้กระมัง เฉียวเจาซึ่งทึกทักเอาเองว่าตนนึกถึงใจผู้อื่น เริ่มบอกเล่าที่มาที่ไปของเรื่องราวอย่างรัวเร็ว ข้าเป็นบุตรสาวของท่านอารักษ์หลีในเมืองหลวง ตอนงานเทศกาลกำเนิดบุปผาถูกลักพาตัวมาที่นี่ ท่านอาได้โปรดช่วยข้าด้วย ท่านอา สองคำนี้ทำให้มุมปากของชือฉันกระตุกไม่หยุด เสียงหลุดหัวเราะดังพืดหลายทีลอยแว่วมา ไม่ต้องคิดก็รู้ว่าเป็นของสหายสองคนนั้น เขาอายุมากกว่าแม่นางน้อยผู้นี้ไม่กี่ปีแท้ๆ ไฉนกลายเป็นท่านอาไปเสียแล้ว ต้องเรียกว่าพี่ชายถึงจะถูก แต่ว่าถ้ามีหญิงสาวโผล่มาเรียกเขาว่าพี่ชายตอนกลางวันแสกๆ เกรงว่าท่าทีแรกของเขาก็คือไล่ตะเพิดนางไปกระมัง เมื่อใคร่ครวญถึงจุดนี้ ดวงตาของชื่อชันก็ทอแววลึกล้ำ เวลานี้เขาถึงกับเพ่งมองเสี่ยวเจาอย่างจริงจัง เด็กสาวมีเรือนร่างผอมเล็ก ลักษณะท่าทางอ้อนแอ้น ผิวบางละม้ายดอกอี้หลัน แรกแย้มที่ต้านลมฝนไม่ไหว ชวนให้เอ็นดูทะนุถนอมเป็นพิเศษ หากแต่แฝงตรงหว่างคิ้วกลับทำให้ดอกอี้หลันดอกนี้ดูงดงามยั่วใจขึ้นมา นี่เป็นเด็กสาวที่เฉลียวฉลาดนางหนึ่ง ชือชันคิดคำนึง นี่นี่ กลับมาเร็วเข้า อย่าชนถูกผู้สูงศักดิ์นะ โจรค้าทาสที่สลัดเสี่ยวเอ้อหลุดไปได้ในที่สุดก็วิ่งตะบึงมาถึง แล้วยื่นมือจะฉุดเสี่ยวเจา นางผุบไปหลบหลังซื่อชันเหมือนมัจฉาลื่นไหลปราดเปรียว เขาคว้าได้แต่ลมก็ทั้งร้อนใจทั้งโมโห เอ่ยอธิบายขึ้น คุณชาย นี่เป็นบุตรสาวข้า นางมีเรื่องขัดใจกับข้าเพราะไม่ยอมเชื่อฟัง ท่านอย่าเชื่อคำพูดเหลวไหลของเด็ก นี่ เจ้าเป็นบุตรสาวของเขาหรือ ชื่อชันเอี่ยวกายไปมองเฉียวเจายิ้มยิ้ม ไม่ใช่ น้ำเสียงของเด็กสาวหนักแน่นเป็นพิเศษ ยามเปล่งวาจาออกมาสองคำเยือกเย็น ผิดแผกจากรูปโฉมภายนอกที่บอบบางอ่อนแอ พี่ชาย นางบอกว่าไม่ใช่น่ะ ชือชันมองไปทางโจรค้าทาส เขาเห็นว่าสถานการณ์ชักไม่เข้าที จึงรีบปั้นหน้าซื่อๆอย่างเจียมตน ทันทีพลางกล่าวทอดถอนใจ มีบางอย่างที่คุณชายไม่ทราบ สองวันก่อน บุตรสาวข้าผู้นี้ถูกเจ้าหนุ่มตัวเหม็นผู้หนึ่งหลอกให้หนีตามกัน กว่าข้าจะตามกลับมาได้ไม่ใช่ง่ายๆ ใครจะรู้ว่านางโกรธเคืองข้า ไม่เห็นข้าเป็นบิดาแล้ว บอกกับคนอื่นว่าข้าเป็นโจรค้าทาส เพื่อจะได้ไปหาเจ้าหนุ่มตัวเหม็นนั่น เขามั่นใจว่าแค่คำกล่าวนี้ออกมา คนอื่นก็จะเลิกยุ่งไม่เข้าเรื่อง คราวก่อนแม่นางน้อยตัวดีผู้นี้หนีไป เขาก็ใช้เหตุผลนี้เหมือนกัน เขาอดมองเฉียวเจาด้วยสายตาแฝงคำเตือนปราดหนึ่งไม่ได้ นังเด็กตัวดี อีกประเดี๋ยวค่อยสั่งสอนเจ้า เฉียวเจาสบตาเขาอย่างใจเย็น แล้วคายยิ้มฉับพลัน วันนี้ต่างจากวันวานแล้ว สาวน้อยหลีเจานั้นขอความช่วยเหลือจากพวกเขาที่มุงดูอยู่ แม้คนจะมาก แต่แท้จริงแล้ว ขอเพียงคนผู้นี้บอกเหตุผลที่พอฟังขึ้นสักข้อ คนเหล่านี้ก็จะเห็นว่ามิใช่กงการอันใดของตน แล้วแยกย้ายกันไป แต่นางขอความช่วยเหลือจากคนที่เจาะจงเลือกไว้ คนผู้นั้นย่อมบังเกิดความรู้สึกรับผิดชอบเพิ่มขึ้นโดยอีกไม่รู้ตัว จึงไม่ฟังความข้างเดียวของบุรุษผู้นั้น เหนืออื่นสิ่งใด เขาคือ ชื่อชัน หากเขาไม่มีแม้กระทั่งความสามารถแยกแยะเรื่องเพียงนี้ได้ เห็นได้เลยว่าจะคบค้าวิสาสะกับพวกเชื้อพระวงศ์และขุนนางสูงศักดิ์ที่มีจิตใจคดเคี้ยวเลี้ยวลดได้ แม่นางน้อย เจ้าหนีตามคนอื่นไปจริงหรือ ชื่อชันโน้มกายน้อยๆ ทำสีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม เห็นชัดว่ากำลังตลกขบขันเฉียวเจาอยู่ นางไต่ถามด้วยสีหน้าขึงขัง ท่านอา ถ้าบุตรสาวท่านหนีตามคนอื่นไป ท่านจะป่าวร้องออกมาโดยไม่นำพาชื่อเสียงหน้าตาของนางแม้แต่น้อยนิดหรือไม่เจ้าคะ ไม่มีทางอยู่แล้วแน่นอน ฉือชันจะพูดตอบโดยไม่ทันคิด เขารีบยั้งปากไว้แทบไม่ทัน ล้อเล่นอะไรกัน เขามีบุตรสาวโตเพียงนี้ได้ที่ไหน ต้องเป็นเพราะได้ยินแม่นางน้อยผู้นี้เรียกว่าท่านอามากๆเกินไปเป็นแน่ ฉือชันยืนห่างออกมาหนึ่งก้าวเงียบๆ เหลือบเห็นฝูงชนที่ค่อยๆล้อมวงเข้ามา ห่างตาแล้วก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับบุรุษผู้นี้ต่อไป จึงเอ่ยขึ้นเสียงราบเรียบ เจ้าทั้งคู่ล้วนกล่าวมามีเหตุผล คุณชายเชื่อคำพูดเหลวไหลของเด็กได้อย่างไรเล่า อีกอย่างนี่เป็นเรื่องในครอบครัวของข้าสองพ่อลูก ฉือชันยิ้มกับโจรค้าทาส ด้วยเขารูปงามเหลือเกิน เพียงรอยยิ้มนี้ก็ทำให้ฤดูใบไม้ผลิยังต้องหมดสีสัน พี่ชายท่านนี้วางใจได้ ข้ามิใช่พวกที่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นแน่นอน โจรค้าทาสลอบถอนหายใจเฮือกหนึ่งอย่างโล่งอก เขายิ้มกว้าง พลันได้ยินเสียงบุรุษหล่อเหลาไม่เป็นสองรองใครนั้นพูดอย่างเนิบนาบ ดังนั้นไปพบเจ้าหน้าที่ของทางการกันดีกว่า ให้ผู้ว่าการเมืองเป่าหลินเป็นคนตัดสินใจใครถูกใครผิด พอบุรุษตรงหน้าทำท่าอ้าปากค้าง เขาก็กล่าวปลอบเสียงนุ่ม พวกข้าสามสหายจะพาพวกท่านไปส่งที่ที่ว่าการ แล้วจะไม่ยุ่มย่ามเด็ดขาด เจ้า เจ้า เจอกับคนประหลาดผิดชาวบ้านพรรค์นี้ โจรค้าทาสถึงกับหมดคำพูดจะโต้กลับไปชั่วขณะ ฉือชันย่นหัวคิ้วกะทันหัน หันหน้าเอ่ยกับบุรุษสีน้ำเงิน จื่อเจ๋อ ข้าจำได้ว่าสามปีก่อนผู้ว่าการเมืองเป่าหลินผู้นี้เคยปฏิบัติหน้าที่ในอำเภอจยาเฟิงกระมัง เฉียวเจาสบช่องลอบพิศดูบุรุษชุดสีน้ำเงินแวบหนึ่ง ท่านปู่มีสหายรักรู้ใจอยู่ผู้หนึ่ง เป็นหมอเทวดาแห่งยุค ตอนท่านปู่ล้มป่วยในปีที่นางอายุแปดขวบ ท่านพาท่านย่ากับนางกลับไปพำนับที่จยาเฟิง ตามคำแนะนำของหมอเทวดาหลี่ท่านนั้น ในกาลก่อนทุกปีหมอเทวดาหลี่จะมาพักที่จยาเฟิงชั่วระยะสั้นๆ เพื่อฟื้นฟูสุขภาพให้ท่านปู่ ปกตินางศึกษาตำราแพทย์อย่างหลากหลายกว้างขวางอยู่แล้ว ทุกครายามหมอเทวดามาเยือน นางจะฉวยจังหวะขอคำชี้แนะวิชาแพทย์จากเขา พริบตาเดียวผ่านไปสิบกว่าปี นางก็นับเป็นลูกศิษย์ครึ่งตัวของหมอเทวดาหลี่แล้ว ภายหลังสุขภาพของท่านปู่ก็ได้อาศัยนางเป็นคนฟื้นฟูให้เรื่อยมา นางถ่วงเวลาจนถึงอายุสิบแปด ถึงถูกท่านปู่ที่ป่วยหนักบังคับให้กลับเมืองหลวง ออกเรือนไปกับบุตรชายคนรองของจิ้งอันโห สามีที่เพิ่งแต่งงานกับนางยังไม่ทันได้เปิดผ้าแดงคลุมหน้าเจ้าสาว ก็รับคำสั่งไปออกศึกในวันงานพิธีมงคล ต่อมาไม่นานท่านปู่ก็ล่วงลับ ด้วยเหตุนี้ตลอดช่วงที่อยู่ในจวนจิ้งอันโห นั้นนางพบปะกับคนภายนอกน้อยครั้งมาก ส่วนสามคนเบื้องหน้านี้นางรู้จักแค่ฉือชันผู้เดียว มิหนำซ้ำสถานที่ที่ได้รู้จักกันยังเป็นจยาเฟิง บุรุษชุดสีน้ำเงินไม่สังเกตเห็นเฉียวเจาพินิจดูตนอยู่ เขาเอ่ยปากพูด ที่นี่หาใช่เมืองหลวงไม่ ข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้การเป็นผู้ใด สือชี หากข้าจำได้ไม่ผิด สามปีที่แล้วเจ้าเคยมาที่จยาเฟิงใช่กระมัง ซือชานพยักหน้า อือ ตอนนั้นยังไม่ได้ดื่มน้ำชากับนายอำเภอจยาเฟิง มาหนนี้ข้าได้ข่าวแว่วๆว่าเขาย้ายมารับตำแหน่งที่เป่าหลิงแล้ว โจรค้าทาสได้ยินฉือชานรู้จักผู้ว่าการ มีหรือจะกล้าราวีหาเรื่องอีก จึงฉวยโอกาสที่คนอื่นพูดคุยกัน ก้าวขาออกจะวิ่งหนีไป บุรุษชุดสีเขียวซึ่งไม่ปริปากพูดมาโดยตลอด เงื้อเท้าถีบเข้าจนเขาหงายหลังล้มลงกับพื้น พลางกล่าวเสียงเย็น ดูท่าว่าเจ้าคนผู้นี้จะเป็นโจรค้าทาสจริงๆ เฉียวเจาพูดเสียงดัง ละเว้นเขาไม่ได้ เจ้าโจรค้าทาสผู้นี้ปั้นหน้าซื่อไร้พิษสง ล่อลวงสตรีและบุตรสาวดีๆของชาวบ้านไปตั้งมากมายเท่าไหร่ก็สุดรู้ ข้าโชคดีถึงได้ท่านอาช่วยเอาไว้ เกรงว่าหญิงสาวคนอื่นคงจะ ฝูงชนที่มุงดูอยู่ได้ยินคำกล่าวของแม่นางต่างเดือดดาลไม่หยุดทันใด พากันเอ่ยขึ้น พวกโจรค้าทาสน่าชิงชังที่สุด ตีเขา ตีเขาให้ตาย พวกฉือชันสามคนพาเฉียวเจาหลบไปอยู่ด้านข้าง เปิดทางให้กลุ่มคนผู้โกรธแค้นอย่างหัวไวยิ่ง ไม่นานนักก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนเหมือนสุนัขถูกเชือดของโจรค้าทาสดังลอยมา พวกฉือชันเลี้ยวเข้าถนนที่ผู้คนบางตาสายหนึ่ง เห็นเด็กสาวเดินตามหลังต้อยๆ ก็มองหน้ากันไปมา นี่จะทำอย่างไรกันดี บุรุษชุดสีน้ำเงินกับบุรุษชุดสีเขียวส่งสายตากันแล้วมองไปที่ฉือชันพร้อมกัน คนใดก่อปัญหาคนนั้นสะสางเอง ฉือชันเลิกคิ้วสูง อ้าปากพูด น้อง เขาคิดจะเรียกว่าน้องสาว แต่พอนึกถึงว่าอีกฝ่ายเรียกเขาว่าท่านอาไม่หยุดปาก จึงพาให้ลิ้นพันกันไปชั่วขณะ เฉียวเจาเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นพิเศษ นางจึงรีบเอ่ยบอก ท่านอาเรียกข้าว่าหลีซานก็ได้เจ้าค่ะ หลีซาน มุมปากของฉือชันกระตุกระริกอีกแล้ว เขาพูดขึ้นอย่างทนไม่ไหวในที่สุด ความจริงเจ้าเรียกข้าว่าพี่ฉือก็ได้นะ พี่ฉือ เฉียวเจาคล้อยตามอย่างหัวไว ขอเพียงพานางกลับเมืองหลวง ให้เรียกนายท่านฉือก็ยังได้ อือ ฉือชันไม่รู้สึกแสลงหูอีกแล้ว เขาฉีกยิ้มกว้าง พลางถามไถ่ เรือนเจ้าอยู่ที่เมืองหลวงหรือ เขาเห็นนางพยักหน้า จึงส่ายหน้าพลางพูด เช่นนั้นก็ไม่ถูกจังหวะเลย พวกข้ายังต้องไปที่จยางเฟิง ไม่สะดวกจะพาเจ้าไปด้วย มิสู้เอาอย่างนี้ดีกว่า ข้าจะไปจ้างรถม้าคันหนึ่งส่งเจ้ากลับเมืองหลวง จยาเฟิง เฉียวเจาใจเต้นแรง เรือนของหลีเจาอยู่ในเมืองหลวง แต่เรือนของนางเฉียวเจาอยู่ที่จยางเฟิงเสมอมา นางยังไม่เคยไปโขกศีรษะหน้าหลุมศพท่านปู่ ทั้งไม่รู้ว่ายามนี้พวกท่านย่าเป็นเช่นไรบ้างแล้ว ท่านอา เฮ้ย ไม่ใช่ พี่ฉือ ข้าอยากไปกับพวกท่านเจ้าค่ะ ไม่รอให้ทั้งสามเอ่ยปากพูด เฉียวเจาก็อธิบายอย่างต่ออย่างฉับไว พี่ฉือจิตใจดียิ่ง ถึงจะจ้างรถม้าส่งข้ากลับเมืองหลวง แต่คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ ถ้าเกิดสารถีผู้นั้นคิดไม่ดีไม่ร้ายกับข้ากลางทาง จะทำประการใดดีเหรอเจ้าคะ นางเข้าหาฉือชันตั้งแต่เริ่มแรก ขนาดนี้ย่อมต้องดูว่าเขาตอบตกลงหรือไม่ พอเห็นเขายังสองจิตสองใจอยู่ เฉียวเจาก็ตำตาปริบๆ กล่าวว่าบุญคุณที่พี่ฉือช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าไม่มีสิ่งใดจะตอบแทน ฉือชันระแวดระวังขึ้นมาทันที เด็กสาวผู้นี้คงไม่ได้พูดต่อว่ามีเพียงพลีกายมอบใจให้กระมัง ว่าแล้วเชียว ช่วยคนก็เสี่ยงเช่นเดียวกัน แต่พอพี่ฉือส่งข้ากลับเรือน ท่านพ่อท่านแม่ข้าต้องตกรางวัลก้อนโตเป็นการขอบคุณแน่เจ้าค่ะ ตกรางวัลก้อนโต ฉือชันแทบสำลัก ครั้นไม่เหมือนกับที่คิดไว้ เขาก็พลันรู้สึกคับใจอย่างมาก บุรุษชุดสีน้ำเงินกับชุดสีเขียวหัวเราะดังลั่นพร้อมกัน